เข้าสู่เกม
Block Strike
กับ
Lion King TV
และ
Karep การ โอเค สำหรับคลิปนี้
ในเกม
นั่นแหละตัวที่มันมาน่ะ
หลังจาก มินิเอะยิงไหล
แต่ตอนจบ เจ้าวรันกรก็ได้คิวเดี่ยว เอออันนี้มันคิวยากจริง
เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอกคิวได้
อะไรอะไรอะไร
เอกเก่ง
เก่งวะ โอ้ย นี่คิวระยะไกลจ้า
เอกเก่งมาก
เนี่ยเออไลออนโชคดีอ่ะได้แต่ปืนแบบ
อ้าว
แล้วทีวีรู้ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง อ๋อได้แล้ว โอเคเจอกันตอนที่ Lion King TV เข้ามานะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ Lion King TV ก็กลับมาแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ทำการ หันสไนออกมาแล้ว
ผมก็กลับ
นี่ยิงหัว อะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ยทำเป็นเก่งไง นี่ยิงเต็มหัว
โอ้ยมินิเอเจ็บ
ไม่เจ็บครับผมตายแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยตอนนี้พี่ได้หล่อย
นี่
โอ้โหได้ลอยแล้วก็ปิวมาเลย
อะไรอะไรมึง <laughs> ไม่เขาไม่เรียกว่าหลอยครับเขาเรียกว่าผีชีพ เอาโอ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเข้ามาในฐาน โหสไนแม่งเสียเลยอะ
ไหนไหน
มันอยู่ด้านหลังหรือเปล่าเหอะไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เอา มินิเอคิวได้
ลงไปเลยลงไปเลย
มินิเอได้เว้ย
มันลอยหลังจริง ลูกโด
มินิเอตาย
นคิวเข้าไปสิลูกจำเอาไว้ว่าอย่าคิดจะหลอยพี่ลูก เฮ้ยมันเข้าฐานแล้วมันเข้าฐานแล้วมันเข้าฐานแล้ว คิวไม่เห็นหมด เดี๋ยวนี่มินิเอทเหรออ๋อไม่ใช่ชื่อฟู้ด
มินิเอตายแล้ว
อาหาร ชื่ออาหาร คุณเข้าไปครับรับได้ วัด fuck
เออ
เนื้อโอ้โหแลกกันคิวดู
แลกลิ้นกันเหรอ
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่นี่
ได้คิวแล้วจะอยู่ตรงนี้
อีกนานไหม้
โอ ตาย
เอามาทางนี้ ทางไหนเนี่ยโอ้ยโดนฆ่าแล้ว อยู่ตรงนั้นอ่ะ ไปของ
เชง
ฆ่าเต็มเลย
พี่ได้ เชงนะฮะ
ฆ่ามันโอ้ยเพื่อนฆ่าไม่ได้อะตอนแรกคิดว่าเพื่อนมีมีดจะฆ่าได้ เพื่อนเองหน่อยนะ เพื่อนกันหน่อยนะ หายไปซะ ตาย ทำไมเฮียอ้อนได้คนเดียวโอ้ย
ดีนะ
เฮ้ยน้องการคิดได้แล้วช็อต M4 ลูก
อุ้ยเดินคาตานะ
อ้าวเลดวินไม่เราแพ้
มินิเอเสียใจ
ตาต่อไปเอ้ยทีม
สีแดง
red ทีม red เข้าไปเลยเข้าไปเลยเกอยู่ไหนเนี่ย เสียใจกดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้เข้าเชื่อน้องการ เออ ที่รอคอยมาเป็นใหญ่ ได้แล้วเฮียอ้อนน้องการอยู่ข้างบนอ่ะที่เขาให้ขึ้นอ่ะเฮียอ้อนเห็นปะเนี่ย เนี่ยมินิเออยู่ไหนเนี่ย
น้องการไม่รู้เหรอ ที่อยู่ประมาณตรงกลาง
อ้าว มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทำตัวให้เก่งก็ได้ไป เฮ้ยไปแล้วคิวเพื่อนเฮียอ้อนเรียบร้อย มาดิมาดิมาดิลูกมาดิลูกมาดิลูก มาดิลูกอะไรลูกอะไรโอ้ยเดินตก ยิบหายละ
วาย
โอ้โหเราอยู่ทีม red กันนะแล้วเฮียอ้อนเป็น น้องการฆ่าเฮียอ้อนเหรอ มินิเอ เฮียอ้อนเร็ว ไหนมินิเอ
ปืนนะ
ไหนมินิเอนี่ปะไม่ใช่ดีอันนี้มันเพื่อนเฮียอ้อน โอ้เฮียอ้อน
เตะค่ะน้องการ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยใครยิงอยู่เนี่ย เพื่อน
อีบ้าเอ้ย
นี่เฮียอ้อนรู้แล้วโอ้ยเฮียอ้อนนี่หว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยตอนนี้พี่ได้ของกลางอะ
การลูกกระสุนกันลูกกระสุนกันลูกกระสุนเอ้ยมินิเอโอ้ ยิงมินิเอเข้าไป บุกมินิเอนี่นี่นี่ยิงมินิเอยิงมินิเออ้า มินิเอ ไหนมินิเอเนี่ยบ้าจะลองนะว่านี่เอาตาย เฮียอ้อนตายเฉย
ฉันจะลองทานแกเอง
นี่
แน่จริงมาสิ ไประเบิด
ไหน ไหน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 โดนน้องกายตาเรียบร้อย ไหนไปคะไหนไป อย่าให้ดู
เลย
โอ้ยให้ดูให้ดูจังหวะนี้ โอ้ ฆ่าเฉยเลยโอ้สาดเนียน เฮ้ยอย่าเพิ่ง ยิงโดนตั้งหลายนัดแม่งไม่ตาย ใครอยู่ฐานเราเนี่ย
ไม่ใช่พี่แล้วกัน
ใครอยู่สีแดง บุกแล้วตาย เอิญ
เจอ
จะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไร เฮียอ้อนจะทำอะไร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 ทำอะไร
ตายตายตาย
ทำอะไร ตายทั้งคู่เอ้ย นี่ไม่ฆ่าหรอกไม่ฆ่าหรอก อะไรวะเนี่ยแม่งเข้ามาแบบหน้าตาเฉยเลย ใครวะเนี่ยฮะ แม่งเข้ามาโคตรเกรียนเลย เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ย โคตรดี เดี๋ยวฝั่งนู้นมีสไนด้วยเหรอ ใครวะสไนอ่ะ
มินิเอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวยิงพวกนี้เอ้ยนี่มินิเอะมินิเอะเหรอ
มินิเอะไม่ตายไม่ตายเพราะน้ำตานะ บอกเลย
เออ แม่งเก่งว่ะฝั่งนู้นเนี่ย มาใครจะมาหน่อยกับฐานเรา ตาย
แล้วทำไม เนี่ยโอ้โหการเรียกพวกมา
มินิเอะ มินิเอะเหรอจ๊ะ
มินิเอะสู้ตาย
สู้ตาย
สู้ตาย
สู้ตนตายสู้ตนตายเลยใช่ไหม ใช่ว่ะ เย้โอ้แม่งไม่โดนเลย ไหนมินิเอะวะ แบบตั้งท่ายิงไม่โดนเลยอะไรวะ อะไรมันจะไปโดน ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ โอ้โอ้โอ้เกือบละ ใครมันยิงวะนี่แม่ง ตัว มินิเอะ ไม่ใช่มินิเอะสิ นี่ไงนี่ไงเอะโอ้ยคนอื่น แม่งเอ้ย มินิเอะเข้าฐานเหรอ นี่ไง ไอ้เต้ย ได้คิวปะเนี่ย ใช่เหรอ แย่โดนเพื่อนฆ่าตายอะไรวะไม่ได้อยู่เอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้ลูกซองคู่แล้วได้ลูกซองคู่แล้วตอนนี้เราไม่ยอมตายมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีเรื่องเหรอจ้ามีเรื่องเหรอ มึง แม่งเอ้ยมันหลอยทีมกู จะหลอยนะมึงจะหลอยไม่ได้อีกต่อไป จะหลอย ไหน
เอ๊ะ
จะหลอยอย่างเดียวเลยสัตว์ เอ้ยระวังอย่าเอ้ย เออตอนนี้ก็ชิบหายแล้ว กดป้องกันกระสุนป้องกันกระสุน เดี๋ยว เดี๋ยวกดดิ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  กดดิ เนี่ยอ้อนกำลังยิงใครอ่ะ โอ้ย โดนอักยิงโอ้ปืนคู่มาโร
ได้หลังน้องการอ่ะ
อะไรวะแม่งเล่นเทพอ่ะ เฮ้ยแต่ทีมน้ำเงินกำลังจะชนะแล้วเนี่ย
ชนะแล้ว
ชนะ
เย้
ไหนมินิเออยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหมินิเอะได้คิว
ไหน สวัสดี
สวัสดีมินิเอะ
อยู่ทีม red อยู่ทีม red เย้ กว่าจะได้เจอไหนมินิเออยู่ไหนอ่ะ
โหอันนี้มันเขาวงกต
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยปืนเดียวกัน
เอะ อะไร
สวัสดีสวัสดี ไปไปไป
คือ
มาผิดทาง เราอยู่ทีม red ใช่ไหม
มินิเอะค่ะน้องการ
ไหนอ่ะ น้องการอยู่หลังไอ้จังแรด
จังแรด
เฮ้
แรดจังดีกว่า
สอง เฮ้ยเพื่อนแม่งเล่นเทพว่ะ ตาย โอ้ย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  อะไรมึง เนี่ยฮะทำอะไรไม่เป็น เดี๋ยวระวังตัวให้ดีโอ้
เราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องการออกแล้วนะ
นั่นสิ
ไปเล่นไอ้นี่อ่ะไปเล่น Hunger Game กันเถอะ Hunger Game หนุกนะ
คุณผู้ชมรอก่อนนะคะขอตัดคลิปก่อนได้เลยพี่ตอนนั้นน้องการชวนพี่เล่นน่ะแล้วพี่น้องการก็ทำแบบนี้แหละให้พี่ตามไปแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเอออะไรวะพี่เผลอไปตีน้องการ
ค่ะน้องการ
เออ
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมไม่ใช่ <laughs> ตัดคลิป ก็ตอนนี้เรามาเล่นใน Hunger Game นะครับไม่ใช่โหมดการเกมแล้ว
อุ้ยพี่ได้ปืนแล้ว
เฮียอ้อนอยู่ไหนกันแน่เนี่ยตามน้องการอยู่ป่ะเอ่ย
น้องการ
อุ้ย น้องการโดนฆ่า ล้างแค้นหน่อย
เคยกินผักกาดดองบ่เคยกินพิซซ่า
ต้องเข้าไปใกล้ๆเพราะมินิเกมนี้ถ้าเรายิงไม่ตายในทีเดียวมันอาจจะรู้ตัวไงเราก็อาจจะตายได้ ตามมันไป ยิงเลย มันหันมาแล้วผ่านมาแล้ว50
เย้ บีเอบีเอคิวได้อุ้ยอุ้ยดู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 
ไหนไปดูมินิเอกันดีกว่า นี่ไง นี่
มินิเอ อุ้ยมินิเอว้ายมีคนมาเยอะ
ไปเล่นอันอื่นกัน ขอตัด โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแน่นอนว่าอย่าลืมกด sub ให้ Lion King TV ด้วยลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครโอ้ไม่ใช่พูดไปแล้ว ตอนนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย